นาทีนี้โลกนางงามต้องสั่นสะเทือนค่ะ ผลการประกวด Miss Universe ปี 2025 ครั้งที่ 74 เพิ่งจะปิดม่านไปสดๆ ร้อนๆ ค่ะ และผู้ที่ชูมงกุฎสูงสุดขึ้นฟ้านั่นคือแม็กซิโก ช็อกเวทีด้วยความมั่นใจ คำตอบคมกริบ และคาแรคเตอร์ที่สะกดสายตาทุกวินาทีค่ะ ส่วนทางฝั่งไทยเราคว้ารองอันดับที่ 1 แบบสมศักดิ์ศรีค่ะทุกคนเรียกเสียงเฮจากชาวไทยและทั่วโลกเนี่ยด้วยการเดินที่สุดเฟิร์มคำตอบที่เฉียบคมและไฟในแววตาที่ประกาศว่าฉันเกิดมาเพื่อเวทีนี้ แต่ถ้าเราวิเคราะห์กันลึกๆนะคะทุกคนจุดชี้ขาดคือรอบคำถามค่ะแม็กซิโกเนี่ยเขายิงคำตอบที่เข้าตากรรมการแบบเต็มสิบพุ่งเข้าประเด็นตรงมุมมองสากลชัดเจนค่ะ ขณะที่ทางฝั่งไทยเราทำได้ดีมากๆ แต่น้ำหนักอาจจะยังไม่ดุดันเท่านั่นเองทำให้คะแนนเนี่ยเฉือนกันนิดเดียวค่ะ สรุปเลยว่าปีนี้เวทีที่เดือดที่สุดในรอบหลายปีมาเนี่ยไทยไม่แพ้แต่โลกจำแน่นอนค่ะ